นี่หลวงพ่อเงินรุ่นไหน
รุ่นเขาเรียกว่า สามเกลอ
สามเกลอ
เป็นกระเช้าเช่าสามเกลอ
สามเกลอนะครับ
กระเช้าสามเกลอหายาก
นี่ปล่อยเท่าไหร่
เป็นล้าน
ปล่อยเป็นล้าน
ฝากวอน FC ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศพาเพื่อนๆมาที่ ร้านของพี่เล็กนะครับ ที่ตลาดรุ่งเจริญนะครับ แกเป็นช่างเลี่ยมกรอบพระนะครับ ฝีมือดีนะครับ ลูกค้าเยอะมากครับวันนี้ก็เป็นอีกอาชีพที่สร้างรายได้งามนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่เลี่ยมพระนะครับ เพื่อนๆ คือ พี่เล็กแก อยากเอาวัตถุมงคลที่แกสะสมมาอวดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ ถือว่าขำๆนะครับ เพราะว่าพี่แกบอกว่า ของแก เก็บสะสมมาหลายปีเป็นวัตถุมงคลหลักๆ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่า จริงหรือเท็จนะครับ เพราะว่าพี่แก ชมช่องผมมานานหลายปีนะครับ ก็เลย อยากเอาวัตถุมงคลที่เก็บสะสม มาโชว์บ้างนะครับ เพราะพี่แกดูช่องผมแล้วเขาก็อยาก เอาวัตถุมงคลมาอวดเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ช่วยกันดูนะครับว่าจริงหรือไม่จริง นี่ครับร้านของพี่แก ก็รับเลี่ยมกรอบพระนะครับ ฝีมือก็ดีเลยนะครับ แล้วก็รายได้ก็งามเลยทีเดียว เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลี้ยงครอบครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เขาก็จะเอาวัตถุมงคลมาอวดเพื่อนๆ ก็ช่วยกันดูนะครับเพื่อนๆว่าที่พี่แกเอามาเนี่ยของจริงหรือเปล่า ก็รอติดตามชมไปด้วยกันนะครับ เห็นบอกว่า เก็บสะสมมาหลายปีนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่เป็นไม่ใช่วัตถุมงคลหลักนะครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่แบบ เลี่ยมโชว์ไว้ให้ คนที่มาเลี่ยมกรอบพระได้ดูตัวอย่างนะครับ แต่พี่แกจะมีวัตถุมงคล ที่ เก็บสะสม เอามาให้ดูตอนนี้มีลูกค้ามาเลี่ยมกรอบพระพอดีก็เลย เอาลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ถือว่าอาชีพนี้ก็สร้างรายได้ ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ มองหาอาชีพไม่มีงานทำผมว่าอาชีพเลี่ยมกรอบพระก็เป็นอีกอาชีพที่น่าฝึกฝนนะครับ ดูเครื่องไม้เครื่องมือก็ ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลพี่เขาด้วยกัน
คออันนี้ชุดนึงจ้ะ
นี่วัดระฆังเหรอ
วัดระฆัง
วัดระฆังแล้วนี่
นี่นางพญาพิษณุโลก
นางพญาวิษณุโลก
นี่ซุ้มกอกำแพงเพชร
ซุ้มกอกำแพงเพชร นี้มีแต่พระราคาห
หลักล้านนั่นแหละ
ลักล้านเลย
นะแล้วข้างบนก็พระรอดมหาวัน พิมพ์ใหญ่
พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ที่ไหนครับ
กุมหาวัน
กุมหาวัน จังหวัดอะไร
นู่นน่ะไปทาง ลำปางลำพูนนะ
อ๋อลำปางลำพูนนี่เหรอ
อันนี้หงสุพรรณ
พระผงสุพรรณ
ใช่ อันนี้เหรียญนี้หลวงพ่อไข่วัดเชิงเลน
อ๋อหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลน
ใช่
นี่หรือเปล่าที่ว่าราคาสูงสูง
ที่บอยมันปล่อยไป30 ล้าน
โอ้
ของบอยมันยังเนื้อธรรมดานะเนื้อทองแดงของเรามันเนื้อทองคำ
นี่เนื้อทองคำเหรอ
ใช่
นี่ถ้าปล่อยเท่าไหร่
ก็หลายล้านอยู่นะ
หลายล้านครับ
เนื้อทองคำมันก็แพงกว่า เนื้อทองแดงอยู่แล้ว มันยุคเดียวกันแต่เนื้อทองคำมันไม่ได้ห่วงเชื่อมไง
นี่เนื้อทองคำเหรอ
เนื้อทองคำ
ทำไมมันสีอย่างนี้ล่ะหรือว่ามันเราไม่ได้ล้าง
ไม่ได้ล้าง
อ๋อเป็นเนื้อทองคำ
ล้างก็เสียเด้ปล่อยยาก
อ๋อพระก็ไม่ให้ล้างใช่ไหม
ไม่ล้างเสียแล้วเขาอยากจะล้างก็ไปล้างเองอะไรเงี้ยอย่างเขาจับเราไปนี่ก็เห็นสภาพเนี่ย
หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน ทั้งคอนี่สุดยอดเลยนะครับ
โอ้
นี่หลวงพ่อเงินรุ่นไหน
รุ่นเขาเรียกว่า สามเกอ
สามเกลอ
เป็นกระเช้าเช่าสามเกอ
อ๋อสามเกลอนะครับ
เช่าสามเกอหายาก
นี่ปล่อยเท่าไหร่
เป็นล้านเนี่ย
ปล่อยเป็นล้าน
เป็นล้าน ถ้ามันถึงยุคหลวงพ่อเลย
เหรอ
ยุคหลวงพ่อเลย
อ๋อจะทำกรอบเลี่ยมเหรอเนี่ย
ที่ละ จะทำกรอบเรื่อง
นี่เป็นของลูกค้าหรือของพี่เอง
ของพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ของลูกค้าหรอกแลกเข้ามา ได้มาอย่างฟุกๆอ่ะ
อืม
คนที่แรกก็มาเลี่ยมกับเราเขาก็ไ
สวยมากนะครับ
ม่ได้ นั่นหรอก
หลวงพ่อเงินวัดบางปลา
พิมพ์กระเช้าสามชาย
ฮะ
สามเกอพิมพ์กระเช้าสามเกอ
พิมพ์กระเช้าสามเกลอ
หายาก พื้นมันแก่ทอง ก้นมันแก่ทอง
นี่อะไร
ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พิมพ์ใหญ่
ปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเกลือวันนะ
จ้ะ เยี่ยมจักเยี่ยมจัก องค์
ไม่เรียกเป็นพลาสติกนะครับ
เลี่ยมกันน้ำองค์ละ100จ้ะ จ้ะกันน้ำองค์ละ 100
เนี่ย เลี่ยมเหรียญนี่ครับเป็น
นี่พิเศษพิเศษ
นี่เป็น
นี่ของหลักทั้งนั้นเลย
ของหลักเหรอ
ของหลักปล่อยองค์ หลักแสนหลักล้านหลักหมื่น
ราคาหลักล้านทั้งนั้นเหรอ
หลักแสนหลักล้านหลักหมื่น
อ๋อ
นี่นะ ให้ถ่ายได้
ปู่ทวดเหรอ
ทวด พิมพ์เตารีด
ปู่ทวดนี่เท่าไหร่
ฮะ พิมพ์เตารีด
นี่ราคาเท่าไหร่ปะ
หลักแสน
อ๋อราคาหลักแสนเลยเหรอ ด้านหลัง
เนี่ยเดี๋ยวให้ถ่ายสี่องค์ ถ่ายสี่องค์ก่อนนะ
อ๋อ ครับ
ถ่ายสี่องค์จะให้ถ่ายหลังด้วย อันนี้สี่องค์ก่อนนะ ของเราพระหลังถ่ายหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม
ถ่ายเสร็จแล้ว
อันนี้หลัง
อ๋อ
นี่หลัง
วันนี้หลักแสนเลยเหรอ
หลักแสน
ราคาหลักแสนนะครับ
ปี เดียวกันหมด05มันมีตัวหนังสือก็ไม่มีตัวหนังสือ
อ๋อปี05นี่ไม่เหมือนกันเหรอเนื้อลมดำเหรอ
มันเป็นเขม่าขี้ของเขาไง
อ๋อครับ
ถ้าเราได้มายังไงก็เลยอย่างนั้นเราไม่ล้างเลย
เราไม่ล้างนะฮะ
ถ้าล้างไม่ได้
ครับผม
โอเคถ่ายเสร็จแล้วนะ
ครับผมเก็บได้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปผ่อนคลายนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าพี่เขาอยากให้มา ถ่ายทำเขาอยากอวดวัตถุมงคล แล้วก็ พาเพื่อนๆมา ดูอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับคือเลี่ยมกรอบพระนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับเพื่อนๆพระที่เขาเอามาให้ดูก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่าจริงหรือปลอมนะครับหรือว่าราคา สูงอย่างที่เขาว่านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสวัสดีครับ